อ่ะมองมองมันจะล้ม ล้มนั่นแหละ หมา หมา ไปค่ะ
บ้านข้างวัดแล้วก็วัดข้างบ้าน
เก้า เก้าเก้าเข้าประตู
บายบาย บายบาย
ไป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 
ตามคุณทวดไป
มาหมดทุกคนเหรอวันนี้
มันขึ้นรถตั๋ว
โอ้ยซึ่งนั่นขึ้นรถบ่ อ้าวใครใส่กุญแจบ้าน สิเป็นไรกุกไก่
ไกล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  มาดิชา
อยู่วัดนี่วะเนาะวัดนี้
มีอยู่มั้ง โอ้โห ไก่ไม่ดูเลย
เด็กคนนั้นน่ะเด็กคนนั้นน่ะ
ไปไม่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 ไป อุ้ยไป
ระวังระวังนี่เนอะ
จ้าตู้จ้าตู้ไปหนุนทั่ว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 พี่พี่พี่ภูไป
มึงไปไหว้ทวดแล้ว มีแต่ลิง พลังงานไม่หมดเด็กแก๊งนี้นี่
เก่งนะไม่มือจับเลย เดินแบบอย่างนี้เลยเมื่อกี้ มากราบมาทุมาทุมากราบทุ มอง ถอดเท้ามาย่าถอดเท้า ค่ะ
ถูกครับ สาธุ
กราบมากราบมากราบ กราบ กราบ แบบนี้ลื่นกราบ
อุ้ยน้ำ ฝนสาดตอนนั้นวะ
สงสารไม่สงสาร รวยก็บอกหดตรงหน้าผากบ่เนาะ เอาวางไว้ที่เดิมวางไว้วางไว้
ถ่ายเด็กๆ
กราบทุกราบทุ
โอ้ no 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 no
กราบทุกราบ ทุกราบทุ จะไปจับประจิตประแดง
ไปยายตุ่นพาไปแล้วยายตุ่นพาไปตี
ไป
คลองแล้ว
ไป
คร
ครัับโอ้ย
บ
ลื่นมันเอาเป็นหมื่นสาม
ค่อยๆไปนะ
ตก ตก
ตกเจ็บไหมตกเจ็บไหม
นี่เท้าอยู่นี่ ใส่เท้าก่อน ใส่เท้าก่อน
ว่าสิมีหยังกับท่านน่ะเนาะไว้พระรัตสินน่ะเนาะ
สอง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 
ลงไปลง สามารถมาอะไรก็สบายขายยังนิด
มันต้องมาตรงเลยตรงก่อน
เข้าแถวเข้าแถวไปไหนไปไหน ไปยาวๆ มาถือ
เอาไปกับ
ไอ้ย่าถือ
เอาถือ
เฮ้ยจับตรงแกนมัน
เอาลูกไปที่ล่ะเอาลูกไปนั่นที่ล่ะ
นี่ให้แมวเราไป
เอาอุ้มลูกอุ้มลูกพี่เปรมพี่ปั้นอุ้มลูกอุ้มพี่เปรมขึ้นมาดิ
โอเคครับ ครับขายถูกไหม
เอาสิไปเร็วไปเร็วเร็วเร็ว เอาป้ามาทำต่อเอามาจับต่อ หันหน้ามาเลยหันหน้ามาทางนี้หน่อยนะ
เดี๋ยวว่าเราไปผิดด้านเรารู้ทางได้หรอซื้อไปทำไมเรา เออคืออยู่ ต้องนอนใช่ไหมพี่เปรม ใช่ เราไม่ได้กับน้องปื้ม
ได้ส่งน้
ตรงน้ำทำตรงน้ำมาดิ
ตัวน้อยๆแล้วน้อย
คนสุดท้าย
หันหน้าไปทาง รีบสุดๆ เปรมมาลูกมามานั่งข้างน้อง
เอ้ย ตายดีนี่ฮะสภาพแข็งแรงเลย
ลำเรื่อยๆลำเรื่อย
เอ้ยหลาน
มาลูกมาลูก
ถ่ายวิดีโอก่อน ถ่ายวิดีโอก่อน
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัม
นั่นน่ะเลยกับทำเงินนั่นน่ะได้บริการเงิน คนละคนเลย
เป็นรักษา
ลูกมามาทุกครับทุกครับ
ตู ตูตู
ทุกครับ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 
หมู่ลูกหมู่หลาน
ให้เห็นหมดทุกคน
ถ้ากันมาขอพร จากคุณพ่อคุณแม่ครับ เอามาขอพรได้ไหม
เปรมออกมา
ไม่ใช่ เออ ร้านทุกๆคน มีสุขภาพแข็งแรงมีความคิดที่ดีคิดดีทำดีพูดดีจะมีความสุขดอก เอาทุกคนมีพละพลังไม้แข็งแรงเด้อเอายายเอาให้ ว่าไปที่ล่ะ
เก็บเงินก่อน
แล้ว
คนละคนนี่
เหมือนกันเหมือนกัน ให้เจริญรุ่งเรือง
เหมือนกันคำเดียว
เจริญเจริญรุ่งเรือง ให้ได้สองท่านสามท่านเลย
แม่
เป็นเด็กดีของสังคมของพ่อของแม่
หน่อยก็ได้
นิดนิดจุ๊บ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 
ไหนไหนไหนเราน้ำก้อนไหม
ว่ามันนั่นละค่อยตักเอาบอกว่าไปทางทึ่งนั่นแหละถูกแล้วมันจะได้ตักเอาแล้วก็
เพื่อนตั้งหลักเรียนมานิดนิดนิด
ใช่
ตักเองได้ตักเองได้
เอาปนดเอาปนด
คนตัก
พูดกันพูดแล้วทันที่สิบมันงง พูดหลายทันที่สิบมันงง
ไม่เอาตั้งไว้เราก็ตักแค่นั้นเองไม่ต้องหอบแบกกระดอกเนี่ย
เจริญเจริญ
อยู่ใส่ละกล่องอยู่ใส่เนาะ
เรียงตามอายุจ้า
จะได้ดูแลพ่อแม่
มาแล้ว
ขยับตามลำดับ
นานหนูอายุน้อยร้อยล้าน
แล้วเพิ่มคนสุดท้าย
มาอีกปวีอีก1 2 3 4 5 5คนเอง
เข้าแถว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 รอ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 
ต้องปังทางมุมตุ๊กตา
ใช่
ได้แต่ไปซื้อเบียร์ให้วะ
เจริญ ที่นาจะสองขันเด้อ
สองขั้นบันได เอาไปก่อน
ระวังลื่นนะเด็ก
เอาขันที่สามนั่นนะเด้อ
ๆเด็กๆระวังลื่นเด้อ
เอาลดลงเด้อป่านนี้เด้อ
แต่ทางแกก็มีเหมือนกันแหละ
70พอ
อย่างอื่นลดแต่รายได้ให้เพิ่มขึ้นกว่าเดิม
สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะให้ได้
พ่อ
ศาสตราจารย์
ได้อยู่นะครับว่าได้พ่อก็สิไปได้
อ้าว
ไปล้านเลยแล้วต้องได้ศาสตราจารย์
มา วางไว้บนแอร์
โอ้ยขอสองขั้นเหมือนกันเด้อดีเด้อ
รถของเพื่อนหน่อย
เอาให้ได้สามขั้นเลย
สองคันนี้เดี๋ยวตอนเก่ง
นี่เด้ได้เลยสองขั้นอย่าไปยังหลายแก่เอาขั้นที่สามหันตัว
เดี๋ยวนี่มานี่มานี่มานี่ล้าง
ไปไปพี่เปไปลูกไปโอเคโอเคไปรถกับป้าหนูไปรถกับป้า
ไปแม่
ไปรถกับป้าไป
ต้องเป็นไอ้นั่น
หนึ่งเลย
ต้องเป็นพี่ติ๋วตัว
เออ
น้องกินไม่หมดหรอกนะแม่
เออแม่
ไป
ไป
ไปให้พี่เปไปรถกับแม่ไป
คุณทวดคุณทวด
เอากระต่ายแล้วก็ไปลงเฟซเอาเข้าอะไรนะไอ้ รูปไว้
เรียนหนังสือเก่งนะลูก
เป็นเด็กดีนะคะ เป็นหนังสือเก่งๆเป็นเด็กดี อันนี้ให้ได้สามขั้นเหมือนกัน
ให้เต็มที่สองครั้ง
เพิ่มเพิ่มหน้าก็ให้มีคู่มานะ
ได้คู่ไว้
เยอะ
มาอย่างเดียว
มาคู่กับนุตาภา
นุตามางวดหน้าน้ำหนักต้อง
แน่เดมือเข้าไปละ
อย่า
ไม่เหมือนค่ะไม่เหมือนน้ำหนักเยอะกว่าเดิม
ไปกินนมนอนไป
นมนมนอน
ไม่ได้เล่นน้ำหรอกเอา
<laughs>
วิดาวิดา
กินเลย
ใหญ่น้อยใหญ่น้อย
นุตาก็เป็นหูเป็นตาในน้องกู
เปียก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 มาน้องครูอยู่ไหน
มาน้องภูลูกน้องภู
น้องพีทมา มา
มามา
โอ้ยยังหลวดไป
มานี่
ตักน้ำก่อนน้องครูมา
บอกมาก็ได้หรอก
เอามารอก่อน
ไปปื้มไปไหว้ทวดไปเอาไปรดน้ำให้ทวดไป เอาน้ำให้ทวดไป
ให้น้องครูต่อ
ไปรดน้ำกับทวดไปปื้มไปรดน้ำทวดไป
มามาถามมาอยู่
ระวังลื่นเด้อ
ไม่ยอมไม่ยอม
ปากปาก